แต่เนี้ยนะครับผมแน่นอนเราใช้คำว่า I แต่นี้กำลังเนี่ย กับเขียนมันจะแยกกันนะครับเราทราบแล้วเขียนคือ write W R I T E write แต่มันดันมีคำว่ากำลัง นะครับมีคำว่ากำลังงั้นมันจะต้องเติม ing เข้าไปต้องตัด e แล้วก็ทิ้ง ing แบบนี้ สมมติเราเขียนว่า I writing W R I T I N G writing เมื่อมี ing แบบนี้นะครับ ing แบบนี้ ก็ต้องซ้อนอยู่ข้างหลัง is am หรือ are นั่นเองถึงจะมี ing แบบนี้ได้นะครับ งั้น I เนี่ยจะต้องใช้คู่กับ am แบบนี้จึงเป็น I am writing I am writing ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ ทีนี้เวลาเราเขียนจดหมายภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะไม่เขียนว่าผมกับมันจะไม่ปรากฏจดหมายมันจะเป็น I am writing to เนี่ยแหละนะครับสำนวนที่ว่า I am writing to ตัวเนี้ย แปลว่าฉันกำลังเขียนจดหมายโดยไม่ปรากฏจดหมายคือ letter L E T T E R letter จะไม่ปรากฏตัวลักษณะอย่างนี้ออกมาให้เราเห็นกันนะครับ การเขียนมันก็จะค่อนข้างละเอียดนะครับอาจจะต้องค่อยไปช้าๆนะครับ เพื่อที่จะนะครับในภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับเพื่อที่จะก็คือคำว่า to นั่นเอง เป็นการแสดงวัตถุประสงค์ นะครับแต่นี้มาถึงคำว่าสมัครงาน นะครับสมัครงาน สมัครงานเนี่ยนะครับจะไม่ดีนะครับหลัง to ก็เนี้ยไปเลยก็จะเป็น apply apply สมัครงานเนี่ยนะครับ ต้องคู่กับ for เท่านั้นเขาเรียกว่ามันเป็นคำที่ต้องมาคู่ ก็คือมาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะครับ แต่ให้ความหมายอันเดียวคือสมัครงานนะครับ นะอันนี้ต้องเข้าใจนะครับตอนนี้เกร็ดเล็กๆน้อยๆก่อนที่เราจะจบตอนที่1เนี่ยนะครับ คำว่า to เนี่ย นะครับจะต้องต่อด้วยกริยาที่1ภาษาอังกฤษเนี่ยกริยาปกติมันมีทั้งหมดอยู่3ช่องด้วยกัน ยกตัวอย่างเช่น see แต่เนี้ยเวลาที่เรากริยาทุกตัวมันจะผันได้มันจะมีตารางกริยา3ช่องซึ่งเราต้องหา ไปหาดาวน์โหลดนะครับ ฉะนั้นคำศัพท์หรือคำกริยาใดเน้นย้ำนะครับคำกริยาใดที่ไปอยู่ในตารางกริยา3ช่องเนี่ยมันต้องผันรูปอย่างเช่นเรามีคำว่า see ไปดูตารางกริยา3ช่องซึ่งต้องไปดาวน์โหลดเนี่ยนะครับ มันจะเขียนเลย see ช่อง2 saw ช่อง3 seen มันจะแบบนี้เลย คือมันจะมีมาให้เลยอะนะครับ อย่างเช่นคำว่า have ที่แปลว่ามี พอเราไปพลิกตารางกริยา 3 ช่องที่ต้องไปหาดาวน์โหลด มันก็จะเขียนเลย have ช่อง 2 had ช่อง 3 had อย่างนี้ ไม่งงนะ พอเราไปดูคำว่า play ที่แปลว่าเล่น ก็พอไปพลิกตารางกริยาสามช่องไม่มีนะครับ ไม่มีในตารางกริยาสามช่อง ฉะนั้นกริยาใดที่ไม่มีในตารางกริยาสามช่องเนี่ย ช่อง 2 และ 3 นั้นนะจะต้องให้เติม ed ทั้งช่อง 2 และช่องที่ 3 สรุปก็คือกริยาทุกตัวเนี้ยนะครับ มันผันรูปได้ แต่ต้องไปดาวน์โหลดตารางกริยา 3 ช่องคำใดที่มีอยู่ในตารางกริยา 3 ช่อง100กว่าตัวเนี่ย มันจะผันรูปเลยเช่น see saw seen มันจะอยู่ในตารางกริยา 3 ช่อง พอไปผัน have มันก็จะเป็น have had had เนี่ยต้องผัน ซึ่งเราจะมีความคิดเห็นเป็นของตัวเราเองไม่ได้ คือตารางกริยาสามช่องมันต้องให้อย่างนี้ ส่วนกริยาคำใดเช่น play พอเราไปดูตารางกริยาสามช่องมันไม่มี กริยาคำใดที่ไม่มีนั้นช่อง 2 และ 3 ต้องให้เติม ed ทั้งช่อง 2 และ 3 ฉะนั้นคำใดก็ตามที่อยู่หลัง to จะต้องเป็นกริยาช่องที่ 1 ที่ห้ามเติม ed อย่าเติม ed นะครับ อย่าเติม es อย่าเติม s และโดยส่วนใหญ่จะไม่เติม ing ยกเว้นบางกรณีที่เป็นกรณียกเว้นเท่านั้น นี่คือจดหมายสมัครงานตอนที่ 1 เดี๋ยวค่อย